สวัสดีครับ วันนี้เฮียโกจะพามาดู วันนี้เรามีแพ็คคู่ครับ เนี่ยมีคู่แฝดแล้ว เดี๋ยวสองสองคัน เอ สามสอง คู่คู่แฝด คู่แฝดเกิดปีเก้าหกเหมือนกันนะ คน คนพี่คนน้อง ดูดูตัวนี้ก่อนครับ คนนี้ก่อน ดูดูภาพรวมของตัวนี้ก่อนครับ เซฟิโล เอ สามสอง ทะเบียนปีเก้าหก ดูสภาพสี ดูภาพรวมของสีนะ ดูแบบสวยสวย ดูแม็กครับ แม็กขอบสิบแปดครับ โอ้ เท่ไม่เบาขอบสิบแปดดูสภาพสีทั่วๆไปครับดู จะให้ดูทุกมุมนะ สีออก เทาดำครับเทาดำ เทาดำดูครับ ภาพสีทั่วไปดูรอบคันเลยกัน ดูดูดูแข็งแกร่ง ดูแข็งแกร่งสไตล์ของเซฟิโลเขาอยู่แล้ว อายุเขาประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าๆนะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าถ้าเป็นคนก็โอ้โหกำลังวัยทำงาน แต่เป็นรถนี่ก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะถ้าถ้า ถ้า ไม่ใช่เซฟิโลอะน่าจะเข้ากุหลายหลายหลายอันละถ้าเกิดรุ่นเดียวกันนะ แต่สำหรับเซฟิโลนี่ไม่ใช่ครับ เขายังแกร่งครับยังใช้ได้ สามารถ วิ่งได้เสน่ห์ของเขายังไม่หลุดครับยังมีทะเบียนสวยด้วยครับดูครับ <laughs> ดู สภาพสีโดยทั่วไปครับ ดู ตอนนี้ช่างกำลัง ดูแลความเรียบร้อยช่างดูแลความเรียบร้อยเราได้ช่างใหญ่มาจาก ไม่ศูนย์เซฟิโลนะ แต่เขาเขาเขาพอเป็นช่างอยู่ครับ ดูสภาพภายในครับดูสภาพภายใน ดูคอนโซลนะ คอนโซลข้างหน้า ยังแจ๋วอยู่ครับยังโอ้โห ถือว่าใช้ได้แล้ว ยังสวยยังสวยเบาะหนังแท้ๆเบาะหนังแท้ๆเดิมๆเลยเดิมเลย ครับ และที่สำคัญมาดูเบาะครับ ดูเบาะครับ เบาะไฟฟ้านะครับไม่น่าเชื่อครับเบาะไฟฟ้านะ เบาะไฟฟ้านะเดี๋ยวโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูครับเบาะไฟฟ้านะครับ ดูครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้านะโอ้โห ดูครับไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาดูครับ เบาะไฟฟ้า เดี๋ยวไปดูเครื่องครับ ดูเครื่องสภาพเครื่อง สภาพเครื่องเป็นยังไง ใช่แล้วครับ ก็ สภาพเครื่องนะครับดู เครื่อง วี หก ครับ สองพัน twin cam ยี่สิบสี่วาล์วดูนะครับเครื่องเดิมๆครับเดิมๆสภาพยัง แจ๋วอยู่ครับยังสวยอยู่เลย ครับถือว่าใช้ได้ครับเครื่องเงียบครับเดินเดินเรียบ ความเร็ววิ่งไม่ต้องสนใจเลยครับโอ้โห ร้อยสามร้อยสี่สบาย ครับ ดูครับสภาพเครื่อง ดูครับ คันนี้ขายห้าหมื่นเก้าครับ ราคาห้าหมื่นเก้าโอ้ดูครับ แค่แม็ก แค่แม็กขอบสิบแปดนี่ก็เท่าไหร่แล้วครับ เบาะไฟฟ้าต่างหาก สภาพสีโอเคครับไม่ต้องไปทำอะไรครับสภาพสีโอเค ยังใช้ได้ มาดูคู่แฝดเขาอีกตัวครับ เซฟิโร่เหมือนกันครับตัวนี้ เอ สามสองเหมือนกัน เกิดพร้อมกันครับ เกิดปีเก้าหกเหมือนกันครับ ดูดูสภาพโดยรวมครับ ดู ดูสีอันนี้ทำสีใหม่ครับคันนี้ทำสีใหม่ ดูดูสีรอบๆครับ ดูสภาพสีรอบๆอันนี้ทำสีใหม่ครับไม่ได้สาดสีนะ ทำใหม่ตามหลัก หลักการของ การทำสีรถยนต์เลยดู เนี่ยตัวนี้มีนี่นะมีโลโก้ด้วยรุ่นนี้มีครับ นี่น่าจะเกิดจากนอกนะน่าจะประกอบนอก ดูสภาพสีเนี่ย แม็กแบบ สภาพสีโดยทั่วไปคือสีทำใหม่ไม่ต้องพูดถึงเลยสีอะ สีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ มีหลังคาซันรูฟครับ เนี่ยเด็กนอก มีหลังคาซันรูฟแต่บ้านเราก็ไม่รู้นิยมกันหรือเปล่ามันร้อนนะนะ เนี่ยดูสภาพสีทั่วไป เต็มร้อยเลยครับเต็มร้อยเลยเพราะสีทำใหม่ ทำใหม่ ไม่ใช่สาดสี อันนี้เราทำใหม่หมดเลย ปีเก้าหกเหมือนกันนะครับสองคัน เดี๋ยวดูดูคอนโซลข้างใน คอนโซลข้างในยัง ยังสวยเลย ยังใหม่ยังสวยเลยดูเลยครับ ดูเกียร์ เกียร์ออโต้ครับ ภาพเบาะทั่วไปเบาะหนังเดิมๆแท้ๆนะเบาะหนังเดิมแท้เลย มาดูเครื่องครับ เครื่อง วี หก สองพัน twin cam ยี่สิบสี่วาล์วเหมือนกันครับเหมือนกันสภาพเดิมๆนะ สวยนะครับสภาพเครื่องสวยเนี่ยฝาครอบอะไรยังครบหมดเลยครับ ดูครับดูดู เครื่องเดินเรียบครับตัวนี้ไม่มีสะดุด ไม่มีสวิง เครื่องเดินเรียบครับ ดูครับเครื่องยังสวยเลยไม่น่าเชื่ออายุยี่สิบกว่าปีแล้ว สวยมากครับ ตัว อันนี้ก็ สอง คันรวมกันเนี่ยสองคันเนี่ยไม่ใช่ขายคู่นะครับแล้วแต่เลือกชอบคันไหนซื้อคันนั้นครับ ก็ ราคาเท่ากันครับห้าหมื่นเก้าอ่ะห้าหมื่นเก้าอีกคนนึง แข็งแกร่งอ่ะเบาะไฟฟ้าสีดำ แล้วอีกคนนึงแบบสวยคลาสสิกอ่ะราคาห้าหมื่นเก้าเท่ากันนะ ชอบกันไหนสนใจ โทรหาเฮียโกครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก ระวังนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะ ของดีมักอยู่ไม่นานครับ โทรหาเฮียโกเลยครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก กับ สวัสดีครับ